โอเค วันนี้มาทำอะไรคะเนี่ยตายแล้ววันนี้น้องเฟิร์นมานะคะช่องเรา
อื ม ใช่ค่ะ
วันนี้ทำไมว่างมาได้คะ
วันนี้เพื่อซ้อแหม่มโดยเฉพาะเลยค่ะ
วันนี้
<laughs> วันนี้ใกล้วัน
วันที่ 15พรุ่งนี้หวยออกเขาบอกว่าวันที่15อย่างเงี้ยที่วัดมหาบุตรเนี่ยค่ะก็จะมีแม่นาค
ใช่
เป็นอะไรที่ขึ้นชื่อที่นี่ค่ะเป็นเขาเรียกแถวนี้เขาเรียกว่าวัดมหาบุตรแถวย่านพระโขนงนะคะซึ่งก่อนหวยออกเนี้ยค่ะก็จะมีประชาชนเนี่ยค่ะเขาจะมาขอหวยกันที่นี่กันแล้วก็จะเห็นแบบมีน้ำดงน้ำแดงมีลอตเตอรี่ขายเยอะแยะเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันนี้เราก็เลยพาน้องเฟิร์นมาที่วัดมหาบุตรมาดูกันพาน้องเข้ามาขอหวยด้วยแหละเพราะว่าพรุ่งนี้หวยออกแล้วเผื่อมีโชคมีลาภกับเขา
เป็นย่านาค ใช่ค่ะ วัดมหาบุตร ใช่ เผื่อจะได้รางวัลที่หนึ่งไงคะ
ใช่ถูกได้รางวัลที่หนึ่งแล้วเราก็หายตัวปิ้งไปเลยนะคะเราไม่รู้จักกันแล้วค่ะ
<laughs> โอเค
<laughs> ไปดูซิน้องเฟิร์นตรงนู้นเขาจะมีขอเขามีจุดธูปแล้วก็ขอ
ใช่ค่ะ อืมเฟิร์น ก็เคยมานะคะแต่ว่านานมาแล้วค่ะ
นานแล้วใช่ไหม่เวลาเขาแสดงละครเขาก็จะมากันที่นี่นะเพราะว่าต้อง
ใช ใช่ค่ะ
มาไหว้มาทำพิธีมาขอมาอะไรก่อน
มาขอมาบน
มันเป็นความเชื่อเขาบอกว่าถ้าเกิดไม่มาทำพิธีไม่มาขอมันจะเกิดแบบถ่ายทำไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เปลี่ยนไปเยอะเมื่อก่อนตรงนี้ยังไม่มีเลย
ใช่ตอนหนูมาก็ยังไม่มีนะคะตรงเนี้ย
ใช่เนี่ย ไม่มีเลย
แล้วก็ตอนหนูมาตอนนั้นก็ยังไม่มีเดี๋ยววันนี้เฟิร์นจะพามาดูนะคะว่าก่อนที่เราจะไหว้อะมันมีจุดไหนบ้างนะคะนี่มาเลย
ตลาดเหมือนกัน
มันก็จะมีจุด บูชาดอกไม้ธูปเทียนทองของย่านาคนะคะนี่ก็จะเป็นของทางวัดเองเลยค่ะที่จัดเตรียมไว้ให้ คนมาบูชาแต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าไปนะคะเราต้องถอดรองเท้าก่อนนะคะ ไป อันนี้ขออนุญาตย่านาคแล้วนะคะ
มาแล้วค่ะตรงนี้ ก่อนที่เราจะไปไหว้เราจะต้อง
มาบูชาดอกไม้ธูปเทียน
เราพกเงินมาไหม
มีค่ะมี
เราพกเงินมาไหม
เสกปิ้งแป๊บเดียว
เรื่องของเรื่องคือ
มาก็สายตังก็ไม่มี
เราพกเงินมาไหม มาก็สายเงินก็ไม่มีอีกดูสิ
เปลือง
มาทำไมเนี่ย
นี่ไง
ขอตังค์เพราะว่าเราจะต้องไป
บูชา
นี่ค่ะไปบูชาของ
กูก็ถือเต็มตัวไปหมดแล้วตังก็ต้องควักเนี่ยแต่แป๊บแมม อะลูก
รอช่างภาพอ่ะเฟิร์นเรามีตังค์แล้วไป ทำบุญ
ต่อยอดเราจะแนะนำว่าบูชาอะไรบ้าง
เดี๋ยวเราซื้อ เราทำบุญเอาอันนั้นค่ะเขาเรียกว่าอะไรอะ
พวงมาลัย
พวงมาลัยแล้วก็เดี๋ยวเราไปเอาธูปตรงนู้นก็เดี๋ยวเราใส่
ใช่
กี่ป้า
ตู้เนี่ยค่ะ20 บาท
ไม่ดี
ได้ค่ะ
20 บาท
ไม่ดี
พี่แหม่มหยิบเลยค่ะ
ใช่เนี่ยทำบุญ แล้วเราก็หยิบพวง ดอกไม้แล้วแต่สีเลย
เดี๋ยวเราจะ
วันนี้วันที่15ใช่ไหมครับ
วันนี้วันที่ 15ค่ะ
บูชา ดอกไม้ธูปเทียน
ใช่
เปิดถึงกี่โมงครับคุณน้าครับ
อ๋อวันนี้ไม่ปิด
เพราะว่าดึกใช่ไหมคะมีคนจะมาเยอะ
อ๋อดึกเลยใช่ไหมครับ
ปิดพรุ่งนี้ตอนเย็น6 โมง
อ๋อปิดพรุ่งนี้ตอนเย็น6
อ๋อ
โมงเนาะ ครับขอบคุณคุณป้าครับ
ได้แล้วค่ะดอกไม้เราได้เทียนแล้วก็ไปตรงนู้นกันเขาจะ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเรา โอเค ใช่ค่ะ อันนี้เราก็ขออนุญาตถอดแมสนะคะ เพราะว่าเราได้ทำการตรวจมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ปลอดภัย
แอมทำงาน
เดี๋ยวเราใช่ค่ะทำงานไปด้วย <laughs> ถ่ายทำไปด้วย
โดนบอสด่าด้วย
โดนด่าด้วยก่อนมา ไม่เอาแบบนี้อีกแล้วนะพูดไม่ได้เลยห้ามทำอย่างนี้นะ
อุ๊ยพูดได้เหรอคะ
เขาไม่รู้ว่าบอสเราคือใครเราพูดได้เพราะว่าเราไม่ได้เอ่ยชื่อเขาค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวเราไปจุดธูปกันค่ะ ไปจุดธูปก่อนแล้วก็เขียน
ที่นี่เขาใช้เทียนหนึ่งเล่มนะคะ แล้วก็ธูปสองเล่มเหรอเขาเรียกธูปเขาเรียกเป็นก้านหรืออะไร เป็นดอก
ธูปเป็นดอก
ธูปสองดอกนะคะตกภาษาไทยแล้วหนึ่ง นี่นะคะ ทริคในการทำบุญ เขาบอกว่าถ้าเราจุดธูปถ้าจะดับธูปห้ามใช้ปากเป่านะคะ มันจะเป็นแบบสิ่งไม่ดีเข้าไป
แค่สะบัด
เราต้องใช้แบบ
ได้แล้ว ใช้มือ
ใช้มือหรือว่าสลัดเอานะคะ เป็นทริคนิดเล็กๆน้อยๆ
ไป เดี๋ยวเราไปไหว้ก่อน เพราะงวดนี้เราจะต้องถูกรางวัลที่หนึ่ง
มาตรงนี้ค่ะ
ไหว้ก่อนไหว้ก่อน
เดี๋ยวไหว้ก่อนนะคะแป๊บหนึ่งค่ะ
ขอความรักด้วยได้ไหมได้เนาะขอความรักด้วยนะโสดทั้งคู่
ใครบอกมี
คนเนี้ย
สม เอ๊ะช่างภาพเนี้ยเขาจะตั้งใจแล้วมาชวนหัวเราะนิสัย
คนเนี้ยผมรู้เลยขอความรักซ้อแหม่มอะ
ขอกี่คนคะ
หน้าที่การงานอ่ะ
เอาหน้าที่การงานกับเงินก็พอค่ะความ
เขาเยอะแล้ว
ใช่ค่ะ
รักไม่ต้องก็ได้
ถ้าเรารวยเดี๋ยว
ใช่ถ้าเรารวยเดี๋ยวมันมีเอง
ฉันเลือกเอาค่ะ
ซื้อเอาซื้อกิน
ค่ะซื้อกินจบ เดี๋ยวเราก็ไปปักธูปกัน
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วก็ปักธูป อ๋อธูปเขาห้อยไว้ตรงนี้ได้เลย มี แล้วแผ่นทอง
ที่นี่แบบ หนูเห็นนะพี่แหม่มนอกจากคนที่จะมาขอพรหรือขอโชคขอลาภเองแล้วอ่ะหนูยังเห็นแบบเขาแบบเหมือนแบบเป็นการรับจ้างแก้บนอ่ะจากต่างประเทศใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่ใช่มีเขามีรับจ้างแก้บนด้วย
อืม
แต่ว่าอันนี้อ๋ออันนี้เราไปติดข้างในนู้น
ใช่ค่ะ
องค์ข้างในเดี๋ยวไปติดทองกันนะคะแผ่นทองค่ะ มีไหขอหวยเดี๋ยวเราจะมาล้วงไห นะคะ
ปิดหน้าไม่ได้
เดี๋ยวเราจะต้องใส่แมสก่อนเพราะพระอาจารย์ใส่แมส
แค่เดียว
กำลังกระซิบอยู่ บอกว่าขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งค่ะ แล้วจะมารำแก้บนให้ด้วย
นมัสการค่ะ
ช่วงนี้ปกติแล้วคนมากันเยอะไหมคะ
ก็ ช่วงนี้ก็จะเริ่มทยอยกันมาขอโชคขอลาภหรือ
ค่ะ
ขอเรื่องความรักก็แล้วแต่แต่ส่วนใหญ่ก็จะมาขอโชคขอลาภกันแหละเพราะว่าใกล้ถึงวันหวยออกนะ
ชุดไทยอันนั้นคือเขาคนที่เหมือน
ที่มาบนไว้นั่นแหละ
เขาได้โชคได้ลาภเรารู้
ก็ไม่ได้เสมอไปบางคนก็เรื่องการงานเรื่องความรักหรือเรื่องอื่นๆแล้วแต่เขาจะมาขอย่า ไม่ได้ว่าเกี่ยวกับโชคลาภเสมอไป
พระอาจารย์เวลามาขอนี่คือนอกจากเราแบบจุดธูป
ตอนเนี้ย
เทียนหรือว่าเราเอาของ
ที่วัดก็จะมีคาถาบูชามันจะมีที่ธูปเป็นธูปขอโชคอ่ะ
อ๋อมีธูปขอโชคด้วยเหรอคะ
อ๋อทูป
อยู่ที่ด้านหน้าตรงรูปยืน
เป็น อ๋อด้านหน้าตรงนู้นอ๋อเป็นธูปขอ
ด้านนอกเราก็จะให้โยมทำบุญชุดละ20 บาทก็จะมีแผ่นคาถาบูชาย่า เราก็อธิษฐานตั้งนะโมสามจบแล้วก็สวดปุ๊บก็อธิษฐานขอพร ตามความปรารถนาบางคนก็จะจุดที่นี่บางคนก็เอากลับไปจุดที่บ้านนะใครมีโชคมีลาภก็จะดูเลข <laughs> ใช่ธูปตัวเลข
อ๋อ เป็นทูปตัวเลขใช่ไหม ค่ะ
ทีนี้อยากให้พระอาจารย์เล่าถึงประวัติ
ประวัติ
ของแม่นาคพระโขนงหน่อยค่ะ
เล่ากันไปหลายรอบเนาะ <laughs> เอาแบบสั้นๆ
คร่าวๆนี่ ข้อสังเขปอาจารย์
ก็ ย่านาคเดี๋ยวนี้ก็ มีคนมากราบไหว้นะสมัยก่อนอย่างบอกท่านก็เป็น คนพื้นเพก็คือบางจากแล้วก็มารู้จักพบรักพ่อมาที่คลองพระโขนงแห่งนี้
ค่ะ แต่เขาบอกว่า จะพูดว่าไงนะหมายถึงว่าความเขาเรียกว่า
ว่า
ตำนานเหรอ
ถ้าเกิดแบบใครที่แบบพูดแล้วไม่ทำตามในสิ่งที่พูด
มันก็สมัยก่อน
แม่นาคเขาจะไป ตามทวงอะไรเหมือนถ้าเป็นภาษาง่ายเขาบอกว่าเฮี้ยนมากประมาณนั้นนะคะ
จริงๆอ๋อมันอาจจะเป็นเรื่องราวสมัยก่อน ว่าเหมือนกับบนบานแล้วบางคนก็ไม่ได้มาแก้บนหรือติดขัดอะไรส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ก็จะมีถามเรื่องตั้งแต่โควิดมาเนี่ย
ค่ะ
ก็พระก็จะถามมาในเพจวัดว่าไม่สามารถเดินทางมาแก้บนได้แต่บนบานไว้ก็มีความกลัวหรือวิตก ทางวัดก็บอกว่า ช่วงนี้ทางวัดก็จะรับทำให้ก็คือจะมีให้ลุงที่แกเฝ้าเนี่ยทางวัดก็จะทำเป็นใบเขียนไว้ว่าชื่อข้าพเจ้านี้ ได้บนบานไว้ในเรื่องของบนอาหารหรือเรื่องอะไรไม่สามารถเดินทางได้ด้วยสถานการณ์โควิด ก็ได้ให้ทางวัดเป็นผู้ทำแทนเสมือนหนึ่งกับตัวเราได้ทำเองก็ให้ย่ารับรู้เขาก็สบายใจขึ้น เพราะว่าเราก็ทราบอยู่ว่าโควิดบางทีมันก็เดินทางลำบาก แต่ก็ให้เขาทำบุญแล้วก็คือโอนเข้าบัญชีวัดไป ทำบุญไป เขาก็สบายใจขึ้นเยอะ <laughs> โมงเพราะว่าเขาก็จะวิตกบอกว่า
ไม่งั้นทำนานเขาตก
บางคนมีความเชื่อว่าย่าเนี่ยจะมีอิทธิฤทธิ์เหมือนกับผีอ่ะมีอิทธิฤทธิ์ตอนตีหนึ่งตีสอง
อ๋อ
จะมีพลังมีอำนาจ
ก็จะมีพลังเยอะ
คนก็จะเดินทางมาขอโชคขอลาภมากราบมาไหว้ตอนนั้นเยอะ
เดี๋ยวเราจะต้องไปล้วงไหแล้วแหละไหนี้ใช่ไหมคะที่พระอาจารย์
ใช่ล้วงหายด้วย
ต้องมี
เขาล้วง
คาถาหรือว่าอะไรพิเศษไหมคะ
ส่วนใหญ่ก็ตั้งจิตอธิษฐานกันซะมากกว่า
คือล้วงเป็นเลขแล้วเราก็เอาไปซื้อเอง
เป็นภาษา ก็บางคนเขาก็ล้วงครั้งหนึ่งหรือสองครั้งหรือสามครั้ง
ประมาณนี้ แล้วแต่
<laughs> แล้วแต่
น้องเฟิร์นไปล้วงดูซิเผื่อ
เราเอาหกเลยไหมคะ
ได้หกตัวเลยเหรอ
อ้าวโห ถ้า
เอาลอตเตอรี่เลยนะหกตัว
ได้ตาม 6ตัวนี่ถือว่าสุดยอด
นั่นน่ะสิ
รางวัลที่หนึ่งนะ
รางวัลที่หนึ่งเลยหนูล้วงเลยนี่ไงไห
หรือ หกหรือสามคะ
แล้วแต่เราพระอาจารย์บอกมีสองไห
ส่วนใหญ่แล้วแต่เรา เหมือนกันเราก็เอาหายใดหาย
เหมือนกัน
หนูขอแค่สามก่อนนะคะ
หนึ่ง ก็3ครั้ง
สามตัวบนนี่คือผิดกฎหมายนะ
เขาเรียก
หวยใต้ดิน
ใช่ <laughs> ไม่ได้มอมเมานะ
อาจารย์บอกไม่ได้เมาๆนะ
<laughs> แต่ว่า ส่วนใหญ่เขาก็เป็น แนวที่เขาจะไปหาอันเนาะตามที่เขาจะไปหาซื้อบางคนก็ออกไปที่แผงลอตเตอรี่ก็ไปเจอเลย
สามตัวตรงเน้นๆนะคะ ย่า มาค่ะท่านผู้ชมค่ะ
เนี่ยอย่างเงี้ย
มาดูนะคะว่างวดนี้เฟิร์นจะให้โชคให้ลาภหรือว่าย่าจะให้โชคให้ลาภอะไรเรานะคะ
ส่วนใหญ่ตอนนี้คนจีนจะเข้ามาเยอะ ต่างชาติ อย่างมาเช่าเนี่ย บางทีเช่าทีหลายๆองค์
สามตัวนะคะย่าค่ะ
อันนี้เราจะเห็นว่านี่คือคนจีนเขาก็จะเอา
เลขที่
ชุดไทย
ชุดไทย
ออก
ตอนนี้ก็เปิดประเทศแล้วอะไร
อันนี้เลขแรกนะคะ
คนก่อนนะใส่ไปใหม่แล้วคนก่อน
อ๋อใส่ใหม่ ก็ใส่อันเดิมลงไปนะ
อาจจะหยิบได้ทีเดียว3ครั้ง3เลขก็ได้
ได้ยินเสียงไหม
เอาเลขที่มันออกนะเฟิร์นไม่เอาเลขที่มันไม่ออกนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเสียตังค์
<laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้
เลขที่ออก บอกแล้วว่าจะเลขเดิม3ครั้งแล้วก็ได้ หยิบดูหยิบดูหลายๆลูกก่อน ใช่ คนหน่อยเขย่า อ่ะ ไม่รู้อาจารย์ไม่รู้ชี้นำไม่ได้
ห้า
331กับ315เดี๋ยวขึ้น
ใช่
ใช่
เครดิตให้
ใช่
ใช่ แล้วแต่บุญใครนะ
ไม่ต้องซื้อเยอะนะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าไม่ถูกแล้วจะมาด่าอีกกลัว กลัว
เดินต้องเดินไปข้างนอก
ต้องเดินไปข้างนอกพระอาจารย์บอกว่า
เราจะไปจุด
พระอาจารย์อยู่ที่สำนักงาน พระอาจารย์ไม่อยากมาเลยเพราะคนเดียวพระอาจารย์กลัวโควิด
<laughs> ไปค่ะ
รู้จักแม่นางหลายปีมากอันนี้ต้นโพเก่า
นี่ไอ้ต้นโพเก่านะอันนี้ต้นโพเก่า
คืออยู่ตรงนี้เลย
เป็น แต่ก่อนมันต้นใหญ่กลัวล้ม ก็เลย ตัดลงมา ก็เลยคนก็ยังมานับยังเคารพ เอาผ้าสามสี
คือตัดมาจากตรงอื่นหรือว่าอยู่ตรงนี้เลยอ๋ออยู่นี่เลยใช่ไหมอาจารย์
อยู่นี่เลยแต่ว่ามันสูงมากกลัวจะล้มลงมาโดนศาลย่าแล้วเลย
ก็เลยตัดออก
ก็เลยตัดออก
แต่ว่าทำพิธีอะไรเรียบร้อยแล้วแต่คนก็ยังมาเนี่ยมีคนจีนมาเขียนมาอะไรเยอะ
อันนี้พอจะแบบบอกได้ไหมคะว่าอายุกี่ปี
โอ้
น่าจะเป็นร้อยเปล่าคะอาจารย์บอกว่าถ้าไม่ใช่วันที่จะต้องมาขอหวยจะปิดประตูไม่ให้เข้าค่ะ
น่าจะ 50ขึ้นแล้ว คือเวลาปิดเขาก็คือ6 โมง
6 โมง
เปิด7 โมงถึง6 โมง
อ๋อเปิด7 โมงถึง6 โมงแต่ว่าก็ให้มาขอตรงนี้
อ๋อถ้าหลังจากนั้น
พอหลังจาก6
ได้
โมงไปก็จะมาไหว้ตรงนี้ได้
เราไปดูอีกจุดหนึ่ง
ไปค่ะพระอาจารย์ อันนี้อะไรคะพระอาจารย์
ธูปรูปย่า
อ่ะน้องจุดดู
อ๋อ
มันจะมีคาถาบูช
เขาเรียกว่าอะไรนะธูปที่มีตัวเลข
ใช่
มันต้องรอให้ธูปมันมอดนะ
อ่า
มีตัวเลข
ใช่ใช่
นี่มันก็จะมีคาถามาให้นะคะก่อนที่เราจะจุดตั้งจิตอธิษฐานขอย่าเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะคะ
เรามาจุดขอหวยกันพี่เขาก็จุดเหมือนกัน
ใช่
ขอหวยเหมือนกันเลยค่ะ
ถูกนะสามตัวตรง
พี่เคยถูกแล้วเหรอ
ยืนไม่
จริงเหรอ
ได้กี่งวดแล้วคะ
มาเดียว
งวดเดียว
งวดที่แล้วใช่ป่ะ
พี่ได้ไปซื้อใต้ดินเหรอคะ
คือได้แค่
เอ้ยงั้นเราต้องตามเขาแล้วแหละ
ได้เท่าไหร่เนี่ย
ไม่เยอะหรอกเพราะว่าไม่กล้าเล่นเยอะเนาะ
อืมใช่ใช่พี่
มีทริคไหมคะในการแบบ ที่จะขอ ก็สวดตามใบนี้เลยใช่ไหม
โอ้
ตรงนี้เลยไปนี้เลย
โอเค
เราเจอแล้วคนที่เคยถูกแล้วเราก็ต้องถูกตามเขาเหมือนกัน ตรงนี้นั่นไง
ไปพี่เขาบอกว่าไปก็จะมีคนที่จุดไว้แล้ว
ก็มีคนอ๋อนั่นไง เลขออกเป็นแบบนั้นเลยค่ะปล่อยให้ดูให้พูดอยู่คนเดียวตุ๋ยก็ไม่ถ่าย
เอาตุ๋ย
อุ้ย ช่างภาพอะเวลาเขาพูดก็ไม่ถ่ายเวลาเขาไม่พูดแล้วจะถ่าย งง
ก็มีหลายคนที่มาจุดแล้ว
นี่ค่ะ เห็นไหม เราจุดแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะ รอให้มัน มอดแล้วเดี๋ยวเราก็มาดู
ต้องจำด้วยนะไหนของพี่แหม่มอะไรของเฟิร์น
ใช่ ก็ เราจุดธูปไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนู่นเห็นไหมคะ
ใช่ค่ะ แต่แอบดูมาแล้วเมื่อกี้
ไปดูซิว่าเลขอะไร
2 3 4หูเลขเรียงเลยอะ กับ186นะคะทุกคนค่ะตาดีได้ตาร้ายเสียนะคะ
จะให้ขอความช่วยเหลือหนูไม่เอาเรื่องแตงโมค่ะ
ทำงานตลอด
อันนี้
เฟิร์นบทนี่
ทำงานตลอด
ค่ะ
บทให้เฟิร์นแม่งพูดอยู่คนเดียว
เนี่ยสงสัยจะต้องเปลี่ยนชื่อช่องแล้วล่ะค่ะเป็นซ้อเฟิร์นจอมโหนค่ะ
ค่ะ
เพราะซ้อแหม่มไม่ว่างเลย ซ้อแหม่มไม่ว่างสักทีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับสวัสดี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 ครับ
นอกจากมาที่วัดมหาบุตรแล้วได้มาทำบุญขอโชคขอลาภแล้ว
ครับผม ครับผม
ตรงเนี้ยก็มีบริการตัดผมฟรีอีกด้วยอาจารย์ตรงเนี้ยอาจารย์มาบริการตัดผมฟรีตรงเนี้ยมานานหรือยังคะ
ครับผมครับผม อ๋อมานานแล้วครับ
กี่ปีแล้วคะ
น่าจะ2 ปีได้มั้ง
2 ปีแล้ว
ครับ
ทำไมถึงมาตัดผมฟรีให้กับคนที่เข้ามาทำบุญกันที่นี่
คืออย่างนี้ครับคือจริงๆแล้วผมเป็นวิทยากรศูนย์ฝึกอาชีพวัดธรรมมงคลนะฮะ
ค่ะ
ได้ฝึกอาชีพที่แบบระยะสั้น2 เดือนจบ นะครับพอดีก็ ในภาคปฏิบัติก็จะพามาตรงนี้
ค่ะ
ในส่วนหนึ่งก็ช่วยสังคมไปด้วย
อืม
นะครับ คือตัวผมเองแต่ก่อนนี่ก็ไม่มีอะไรก็ ตัด พอมีแล้วก็เลยอยากจะช่วยสังคม คือในใจนึกว่าเอ้ย เวลาที่เหลือช่วยสังคมดีไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยพาลูกศิษย์ออกมา
ก็คืออันเนี้ย
ครับผม
ที่เป็นช่างนี่คือเป็นลูกศิษย์หมดเลย
เป็นลูกศิษย์ครับที่จะจบไปเป็นช่างแล้ว
อ๋อ
นี่ภาคปฏิบัติเขาจะมาสอบผ่านเงี้ย
ก็ถือว่าได้บุญไปด้วยเรา
อ๋อ
ครับผม
ก็ได้ฝึกทักษะฝีมือไปด้วย
แล้วถ้าคนที่อยากจะ
ครับ
เป็น
มานี่ต้องมากี่โมงถึงกี่โมงถึงจะได้แบบ
9 โมงครับ9 โมงถึงบ่าย 3บ่าย 4 โมง
อ๋อ 9 โมงถึงบ่าย 3 ค่ะขอบคุณค่ะขอบติดตามกดแชร์กดไลค์ที่เพจแล้วก็กดกระดิ่ง
ครับผม ครับครับ
subscribe ด้วยนะคะช่องซ้อแหม่มจอมโหนนะคะ
ใช่ ค่ะ
ฝากดูกันด้วยค่ะแล้วฝากติดตาม EP หน้าว่าเราจะไปทำอะไรที่ไหนยังไง ต้องคอยติดตามกันดูนะคะวันนี้บ๊ายบายนะคะ
เสร็จบ๊ายบาย